ว่างโย สวัสดีครับรถโฟล์ค ครับผมวันนี้หลังจากที่ฝึกซ้อมมาแล้ว วันนี้รถโฟล์คจะมาลองจับเวลาดูนะครับว่าจะใช้เวลาในการแก้รูบิกเท่าไหร่พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วหนึ่งสองไป อ่า เรานี้เราจะลองจับเวลาดูนะครับ รถโฟล์คบอก ทำได้เร็วมาก นี่ เพื่อนๆก็มาฝึกได้นะครับ นะฮะฝึกการเล่นรูบิกครับฝึกสมาธิ ฝึกทักษะการใช้นิ้วครับ นี่ของน้องรถโฟล์คครับกำลังจะขึ้นป หนึ่งนะฮะ สามสิบวินาที อ่าไปเรื่อยๆครับโอ้ สุดยอดมากเลยครับ หนึ่งนาทีครับ หนึ่งนาทีแล้ว ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ ได้ครับ หนึ่งนาทีสามสิบวิครับตอนนี้ สองนาทีแล้วครับ โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่คือรูบิกขนาดสามคูณสามนะครับ สองนาทีสามสิบวินาทีแล้วครับตอนนี้ สามนาทีครับอีกนิดเดียว นิดเดียวอีกนิดเดียวอีกหน้าเดียว วางโย สามนาทียี่สิบวินาทีโอ้โหเหนื่อยไหมครับ โอ้โหเอาเดี๋ยวไปฝึกใหม่แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำลายสถิติอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย
อี พีสอง
อี พี สองนะครับเย้
อันนี้กี่นาที